สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ ก็อัปเดตนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เทพมังกรนั่นเองนะ มาเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยมีการเช็คชื่อนะ รอบนี้ก็คือแจกของแบบกระหน่ำ summer sale มากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนให้เราฟักไข่เนาะก็เหมือนคล้ายๆกิจกรรมยูนิคอร์นเนาะฟักไข่ แล้วเราก็จะได้ชุดเป็นมังกรน้อยมานะคะ น่ารักนะเธอ แต่ถามว่า ยังไงก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมก็เหมือนกัน จับ แมลงแล้วก็มีตกปลานะคะ ก็เหมือนกิจกรรมที่ผ่านๆมาเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น ตัวโคมไฟนี้นะคะ ก็ เป็นยานพาหนะนั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็เหมือนที่เราเคยๆกันเล่นนะคะ ก็เป็นมินิเกมนะ รอบนี้เป็นสัตว์เลี้ยงมังกรนะแก ก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะคะ สามารถรับเหรียญนะคะ โชคลาภได้10 ครั้งต่อ 1 วันนะคะเนี่ยของก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แล้วก็แบบว่า ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีแฟชั่นด้วยนะ นี่นะ แกเป็นมังกรนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงสามารถขี่ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะ แล้วก็มีได้เป็นโปรไฟล์ด้วย แล้วก็มีเป็นไข่มังกรนะคะ ไข่เมคาแหละ มังกรเมคานะ รอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ แล้วก็นี่คือ NPC ที่ต้องทำแล้วก็รับเหรียญทั้งหมดนะคะ ซึ่งเยอะมากนะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นบ้านใหม่เนอะก็ใครที่เป็นเจ้าของนะคะ พอเรากดไปเราก็จะได้แบบว่า พวก รั้วบ้านอะไรเงี้ย พื้นบ้านแล้วก็มีทางเดินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะ ก็อีกเช่นเคยเนาะ ก็จะเป็นเหมือน มีบอลลูนนะคะ แล้วก็มีไม้จับ มี เบ็ดตกปลานะ ก็ใครที่แบบชอบสะสมก็สามารถซื้อได้นะคะ มันสามารถซื้อได้เป็นแพ็คแบบทีเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้องจิ้งจอกมาด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแพ็คต่างๆนะคะ ที่ อำนวยความสะดวกผู้เล่นนะคะ แล้วก็มีเป็นเมล็ดใหม่เป็นลูกพีชนะคะ นั่นแหละ มีแค่มาอันเดียวเนาะเป็นลูกพีชนะคะ ซึ่งมันสามารถ จะทำในกิจกรรมนี้ได้นะ ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วน อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะผ้าอ้อมน่าจะเป็นผ้าอ้อม สำหรับเราปะเป็นผ้าอ้อมลูกพีชประมาณนั้นสวยอยู่นะส่วนอันนี้ก็เป็นของขวัญส่งเมลนะคะ บางอันเราก็สามารถซื้อได้ในร้านค้า costume นะคะแล้วก็บางอันเนี่ยเราต้องให้เพื่อนส่งหรือ สามารถซื้อได้ในร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะเนี่ยก็ไปหากันดูนะคะแต่คิดว่าบางอันก็ต้องให้เพื่อนส่งแหละบางอันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะจะเป็นตู้ปลาเนอะเป็นแนวแบบว่า ออกแบบว่าจีนๆหน่อยนะคะ อ่ะโอเคเราก็บินไปสู่เมืองหลวงกันดีกว่านะจ๊ะเป็นแผนที่ใหม่เนาะ ภาคนี้เกมก็จะแบบว่าสร้างเป็นการ teleport ไปยังแผนที่ใหม่นะคะ เนี่ยแกดูดิหูสวยมาก นะคะ เป็น แนวแบบว่าราชวังนะราชวังแบบ มังกรนะ แล้วก็อันนี้เลยเป็นร้านเกี่ยวกับมังกรนะคะแล้วก็จะมี NPC นั่งอยู่ก็คือเราสามารถคราฟไข่ได้นะซึ่งเราจะต้องนำเหรียญมานะคะ แล้วก็ใช้วัสดุอันนี้เป็นเหล้านะคะเราสามารถซื้อได้ที่ ตรงนี้เลยนะเห็นไหมมันจะซื้อได้แล้วก็อันนี้นะคะเราก็ดูได้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะตามนี้เลยนะนี่เราก็สามารถซื้อเหล้าตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะในการ คราฟนะคะแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นการผสม นะเป็นการผสมมังกรเมคานะ เราก็เลือกตัวหลักมาแล้วก็ผสมนะคะอย่างที่ผ่านๆมาเนาะ ใครที่แบบเป็นสายแบบว่า ผสมนี่คือผสมไปเลยจ้านะ อันนี้วางได้ด้วยนะคะนี่วางแบบนี้มันวางอันนี้ได้ด้วย วางแบบว่า ดักปลาได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนไข่น้องจิ้งจอกนะคะก็มาอีกรอบนึงเนาะซึ่งรอบนี้ไม่ธรรมดานะคะสามารถคราฟเป็น นี่เลยเป็นจิ้งจอกแบบนี้ได้เลยนะมาใหม่นะคะเป็นมหาจิ้งจอกเทพเจ้านะ อันนี้คือแบบว่าเราเอามาแลกแล้วก็เป็นตัวใหญ่ได้เลยนะแกดูดิ เอามาทำเป็นตัวใหญ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าก็อีกแหละตั้ง4ตัวเนี่ย เนี่ย NPC ก็จะอยู่ทั้งหมดในนี้เลยนะคะที่เราจะต้องวิ่งเข้ามานะเข้ามาแบบว่าทำภารกิจเนาะเพื่อจะได้รับเหรียญมานั่นเองส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเป็นศาลเจ้า บูชานะอันแรกเนี่ยก็คือเอาลูกพีชมานะคะส่วนอันที่2ก็จะเป็นพวกกบพวกแมลงนะคะที่อยู่ในแมปนี้เนาะในแมปนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นการตกปลาในแมปนี้เหมือนกันนะ ก็ไปตกกันได้นะคะเอามาแลกเป็นเหรียญกันเนาะ ทางนู้นก็มี NPC อีก1ตัวนะคะ เนี่ย NPC ก็จะอยู่เต็มแบบตามๆเนี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะ เราก็สามารถมาซื้อพวก ของกินอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในเนี้ยได้เลยนะคะ ก็จะมีบางร้านที่สามารถกด ซื้อได้แล้วก็บางร้าน ไม่สามารถกดซื้อได้นะ นี่ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ เป็นตัวโคมลอยพอเรากดแล้วมันก็จะแบบ ลอยโคมขึ้นไปนะคะ ประมาณนั้นแต่ว่า นั่นแหละ ส่วนลูกพีชนะคะตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเข้าทำกิจกรรมเนี่ยเขาจะแจกมาให้เรา1อันนะ1อันเราก็ไปปลูกใน สวนได้เลยนะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นในตัวส่วนฟังก์ชันของหน้าโปรไฟล์เนอะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีแบบว่าการเลือกเหรียญได้แล้วนะคะ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะก็แค่ปรับแบบว่า ไอคอนต่างๆเนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของใน costume เนาะนี่เราสามารถ save costume ได้แล้วนะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยว่าฉันแบบ ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นเซตๆแบบนี้ไว้นะคะแล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยนะ อย่างที่ทุกคนแบบว่าอยากได้เนอะแบบว่าล็อกเสื้อผ้าที่แบบเราอยากใส่เนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนพวก เบ็ดเราก็ล็อกได้ด้วยนะคะ แล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไรนะพวกผลไม้ที่เราไม่อยากขายนะคะหรือว่าจะเป็นปลาแมลงอะไรเงี้ยที่เรายังไม่อยากขายเราก็สามารถล็อกได้นั่นเองนะมันก็จะเวลามันขายมันก็จะแบบว่ามันก็จะไม่ได้ขายไอ้ตัวที่เราล็อกไปนั่นเองนะ ค่อนข้างฟังก์ชันแบบค่อนข้างเยอะนะรอบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ การ หา buff นะคะแบบหาค่าสถานะต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ อัตโนมัติแล้วด้วยเนาะเนี่ยเราสามารถเลือกแบบนี้ได้เลยนะ ใครที่แบบว่าแบบเป็นสาย buff เงี้ยสบายเลยนะคะอ่ะแล้วก็มาในดูในส่วนของบ้านเนาะอย่างที่เจ๊บอก ไปตอนแรกนะก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะคะซึ่งเพจเจไม่พอเนอะซึ่งมันหายไปกับ กล่องสุ่มไอ้นกฟินิกซ์แล้วนะคะก็ใครที่แบบอยากซื้อก็ซื้อได้เลยนะคะในราคา 1,200 เพชรชมพูนั่นเองนะพอซื้อมาเราก็จะได้ของรางวัลตามนั้นเลยนะ เนี่ยตามนี้เลยมีป้ายชื่อมีเนี่ย มีรั้วมีพื้นแล้วก็มีทางเดินนะก็ไปซื้อกันได้เลยใครที่แบบว่าแบบเพชรพอนะส่วนเจก็เดี๋ยวรอก่อนรอให้เพชรพอก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะคะ เนี่ย ตอนนี้นะคะในส่วนของ ฟีเจอร์ของการแบบ teleport ไปยังร้านต่างๆ ร้านเฟอร์นิเจอร์ ร้าน อุปกรณ์ก็มีมาเพิ่มแล้วนะคะ นะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนหน้าประกาศกันค่ะ หน้าประกาศใครที่ยังไม่รู้นะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างก็สามารถเข้ามาดูใน preview นี้ได้เลยนะ มันก็จะบอกว่ามีการ ปรับอะไรบ้าง เพิ่มอะไรมาบ้างนะคะ รอบนี้ก็คือที่เป็น preview มาก็คือมาหมดเลยนะคะ ไม่มีการรอว่ามาวันไหนวันไหนนะคะ ก็คือมาพร้อมกันหมดเลยนะ เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเติมต่างๆนะคะ รอบนี้ก็จะมีเป็นคูปอง 1 คูปองนั่นเองนะiOS ก็ กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ ส่วน Android ก็สามารถกรอกได้ในเกมนั่นเองนะ ก็เข้ามาที่ตั้งนะคะ ตั้งค่าอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่คูปองนั่นเองนะคะ โอเค ในรอบนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปเจด้วยนะคะ ส่วนตัวเจขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า